Follow Mee EP 70 นะครับ ลองมาดู Rare Item Shinkansen กันอ่ะไม่ใช่ขบวนนี้จ้า น้องคันนี้เป็น N700 ชุดเล็กนะครับ ของเวสกับกิวชู นี่ครับ ชุดนี้กำลังเข้ามาแล้วจำได้ไหมเอ่ย JR 500 Series นั่นเองครับ Shinkansen ที่หน้าตาเหมือนเครื่องบินที่สุดผลิตมาแค่ 9 ชุดเท่านั้นเอง ชุดเดิมเขามี 16 คันนะครับ ตอนนี้เหลือให้บริการแค่ 6 ชุด แล้วก็ตัดเหลือแค่ชุดละ 8 คันเท่านั้น มาดูครับ รถสร้างปี 1995 ยังวิ่งได้เร็วอยู่นะ จากที่เคยเป็นโนโซมินะครับ วิ่งได้ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง top speed นะฮะ ตอนนี้รถ top speed เหลือ 285 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็โคดามะมาจากทุกสถานีครับ แล้วก็ 500 จะวิ่งแค่ใกล้ๆ อย่างฮากาตะโคคุระแถวนี้เองนะครับ ชุด V2 อ่ะ Hello Kitty จะวิ่งไปไกลหน่อยไปถึงชินโอซาก้าแต่ช่วงที่มาเนี่ยนะครับคิตตี้ไม่ได้วิ่งนะฮะโอเจอคิตตี้ก็นั่งสีเดิมแทน ก็ยังดีครับได้เจอ Shinkansen 500 ซีรีส์นะครับ ซึ่งโอกาสหาดูได้นั่งยากมากเลยนะฮะ เห็นไหมครับ วิ่งสถานีเดียวนะฮะ น้องก็จัด top speed ให้ดูด้วยนะครับ 285 นะครับ วิ่งเต็ม speed เลย ดูภายในกันบ้างนะครับ สังเกตตอนหน้านะครับ ด้วยความที่ข้างบนหลังคามันลาดลงนะฮะก็เลยวางของไม่ได้เขามีชุดวางของไว้ให้ 500 ซีรีส์นี่ประตูหน้าไม่มีนะครับ เป็นประตูนี้แล้วก็ห้องคนขับเลยนะครับเก้าอี้นะครับนะฮะวางเบาะ 2 3 เหมือน Shinkansen ทั่วไปครับ ยกเว้นคู่หน้าสุดนะครับ ที่จะวาง 2 2 เพราะต้องมีกล่องเก็บสัมภาระมาให้นะครับอ่ะเราลงจากรถกันที่นี่ครับ วันนี้นั่งจากโคคุระมาฮากาตะแค่นั้นเองนะครับ ผู้โดยสารก็เต็มขบวนเลยนะครับ ใครที่มากิวชูนะครับ ก็ฝากแวะทักน้องด้วยนะฮะที่ฮากาตะนะครับ ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ วิ่งกลับเข้าอู่แล้วนะครับ ที่นิชิฮากาตะนะครับก่อนจากกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ YouTube ช่อง Follow Mee แล้วก็เพจ Railway Angel กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย